สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Vlog PP125 วันนี้ขอแบบรวดเร็วนิดนึง เพราะว่าณขณะนี้ 4 ทุ่มครึ่งแล้ว เราเพิ่งถึงบ้านเนื่อง ไปเรียนมา <laughs> แล้วก็ทำ present กันจนดึกอะไรอย่างเงี้ย เจาะสั้นๆ เมื่อคราวที่แล้วเรามี connection มี differentiation มี variety มี pricing ถูกไหมฮะ เราพยายามไปดูอย่างที่อธิบายไปคร่าวๆครั้งที่แล้ว connection เนี่ยคงต้องสร้าง เพราะว่าในการสร้างเนี่ยมันบางทีตอบยากนะว่าเราจะสร้างยังไง มันไม่มีสูตรตายตัว แต่โดยส่วนใหญ่มักจะเกิดขึ้นจากคนรู้จัก และเป็นคนรู้จักที่เข้าใจว่าเราเป็นคนยังไงทำอะไรอยู่ เพราะฉะนั้นการสื่อสารไปถึงคนอื่นว่าเราทำอะไรอยู่จึงสำคัญมาก อันนี้ขอเน้นเลยแบบ ชัดเจนสุดๆว่าการสื่อสารสำคัญมากให้ชาวบ้านรู้ว่าเราทำอะไรอยู่งานเราเป็นยังไงเขาจะทำงานกับเราได้ยังไง ถ้าเราอยากจะทำฟรีแลนซ์ เป็นการสร้าง connection จากคนที่เรารู้จักและ บางทีถ้าทำในโซเชียลมีเดียหรือสื่อบางอย่างก็รวมไปถึงคนที่ไม่รู้จักด้วย พอ ทีนี้มาดูตรง differentiation อันนี้ก็ มันก็บอกตายตัวอยู่แล้ว แต่เราต้องเช็คให้ได้ ต่างแค่นิดเดียว แต่ทำให้คนอื่นรู้ คือต่างกันไม่มาก แต่ทำให้คนอื่นรู้สึกว่าต่างได้ โอเค นั่นแหละ คือสิ่งที่ดี อะไรที่มันปกติแล้วทำให้มันไม่ปกติ ให้ชาวบ้านรู้ว่าไม่ปกติ แล้วเราไปแก้ไขปัญหาตรงจุดนั้นโอเค ส่วนของ variety เรารับได้ทุกอย่างไหม ก็นี่คือทวนนะครับ พูดคร่าวๆเลย สุดท้ายคือ pricing อันนี้ไม่ค่อยอยากจะให้เท่าไหร่ แต่อาจจะต้องดูภาพรวมของธุรกิจของเราว่ามันวิ่งเร็วแค่ไหน เราควรจะทำยังไงให้ process มันเร็วอะไรอย่างเงี้ย เราจบ4ข้อไปแล้ว อยากให้เอา4ข้อนี้ไปวิเคราะห์อย่างจริงจังนะครับ แล้วเราจะรู้ว่าเราอยู่ตรงไหน เรามีจุดแข็งอะไร หาจุดแข็งตัวเองให้เจอก่อน ในขณะที่ พยายามหาจุดอ่อนตัวเองให้เจอด้วยว่าเรามีปัญหาอะไร เช่นทำงานช้า เช่นเรารับงานได้ไม่มากเพราะเราทำงานประจำ เช่น portfolio ยังไม่มี เราต้องทำยังไง ถ้าเจอปัญหาพวกนี้คำตอบหลายๆคนมีอยู่ในใจอยู่แล้วว่าต้องทำยังไง จริงๆนะ ไม่มี portfolio ก็สร้าง portfolio สิ ทำยังไงล่ะ โปรเจกต์ของตัวเองปะ อะไรอย่างนี้ หรือไม่ก็ พยายามค่อยๆสร้าง อาจจะใช้เวลาเป็นปี 2 ปีอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ส่วนของ สัปดาห์หน้าจะมาเจาะลึกในฐานะ Freelance Creative Freelance Graphic ว่า ควรจะมีอะไรบ้างและเริ่มกันยังไง เริ่มเจาะเข้าไปใน system ของเฉพาะกลุ่มขึ้นเรื่อยๆละ แต่บอกก่อนเลยว่าไม่ใช่กราฟิกก็ดูได้นะ เพราะว่าโดยพื้นฐานแล้วแค่คุณเปลี่ยนอุปกรณ์ คุณเปลี่ยนอะไรบางอย่าง แต่แกนหลักมันยังเหมือนกัน ยังไงก็วันนี้น่าจะเท่านี้ก่อน เดี๋ยวจะไม่ทันแล้วจะโดนเหล่าเพื่อนๆทำโทษ <laughs> โอเคครับ ก็มาทวนแล้วก็พยายามเพิ่มทิปซะอีกนิดนึง มีอะไรถามมาได้เลยนะครับ ว่ามาแชร์กัน เกมเองก็ไม่ได้รู้ทั้งหมด แต่ก็อยากจะแชร์ประสบการณ์ อยากรู้ประสบการณ์จากคนอื่นเหมือนกัน คอมเมนต์มาได้นะฮะ หรือว่าจะแชท กันมาก็ได้ โอเค งั้นไปละ บ๊ายบาย